เสื้อลูกไม้สีขาวสวยๆใส่ทำบุญมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะนำไปแมทใส่คู่กับผ้าซิ่นหรือกางเกงก็ได้นะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้เป็นผ้าลูกไม้คอร์ดค่ะ ทรงคอกลมนะคะ คุณลูกค้ากระดุมผ่าหน้าปลดได้จริงนะคะ คุณลูกค้ามีซับในเย็บติดให้นะคะ คุณลูกค้า ผ้าลูกไม้รุ่นนี้เป็นผ้าลูกไม้เนื้อนุ่มนะคะ คุณลูกค้ามีความยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ช่วงทรงทรงช่วงตรงนี้นะคะ เป็นการเซาะนี่นะคะเซาะแล้วก็ใส่ลูกไม้ซีทูนะคะ ไม่โปนะคะ คุณลูกค้าเพื่อนำสายตาและทำให้รูปร่างดูเพรียวอะค่ะ เพนนีใส่ไซส์ S อก สามสิบหก นะคะ สามสิบหก นะคะ เอว สามสิบสอง สะโพก สามสิบแปด ความยาว ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ดีไซน์ช่วงแขนนะคะ เก๋ๆนะคะทำเย็บเป็นแบบทวิตนะคะ แล้วผ่าข้างอะค่ะ ขอบแขนทำกว้างนะคะ คุณลูกค้าไม่โป๊นะคะนี่นะคะ เป็นดีไซน์เก๋ๆค่ะเวลาสวมศีรษะใช้ซิปด้านหลังนี่นะคะ คุณลูกค้า ไม่ต้องปลดกระดุมด้านหน้าค่ะ มีหกขนาดนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก นะคะ มีสามสีค่ะ สักครู่นะคะ สีที่พี่นีใส่สีขาวนะคะ สีม่วงค่ะ สีม่วงสวยหรูมากเลยค่ะ สวยหรูทั้งสามสีอะค่ะ คุณลูกค้า เป็นม่วงเข้มนะคะ คุณลูกค้า ไปแมทคู่กับผ้าซิ่น กางเกง กระโปรงได้หมดเลยค่ะหรือจะนำไปใส่แบบชิลๆคู่กับกางเกงสวยนะคะ กางเกงยีนนะคะ ใส่ได้ค่ะ สีน้ำตาลค่ะ คุณลูกค้า สีน้ำตาลทองอะค่ะ คุณลูกค้า